อ่ะ
เขามานั่งเป็นเพื่อน
อ่ะสวัสดีทุกคนพบกับช่องเอ่อ LicktwithToy
เกือบเกือบพูดปินตาเดวายใช่ไหมเขารู้นะเขารู้ทัน
นะ เออ พบกับช่อง LicktwithToy กันอีกแล้วนะ วันนี้พี่จะมาอัปเดตไอการรักษาไอจมูกพี่อะการหายใจของพี่นะ ผ่านไปน่าจะประมาณสามเดือนได้มั้งพี่จำไม่ได้เหมือนกันว่า
สามถึงสี่เดือนประมาณนั้น
เออนั่นแหละคือครั้งครั้งสุดท้ายคือเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคือหมอนัด แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าเกิดสมมติมันดีขึ้นแล้วหรือว่ายังไงก็ไม่ต้องไปก็ได้เออ แล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น พี่ก็เลยไม่ได้ไปนะ ไปหาหมอประมาณสามถึงสี่ครั้งเออ
น่าจะสามครั้ง
นั่นแหละ
ประมาณ
สวัสดีทุกคน วันนี้เราอ่าจะไปเชียงใหม่แหละพอดีพี่เนี่ย ถ้าใครติดตามเราจะเห็นว่าพี่อะการหายใจไม่ค่อยดีหรอก เออ มันมีปัญหา แล้วก็ช่วงนี้มันแบบเหมือนฝุ่นมันเยอะหรืออากาศมันเย็นยังไงอย่างเงี้ยแหละ มันก็เลยทำให้แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร อาการมันหนักอ่ะ เออ ก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยจะไปหาหมอ ก็พอดีได้คุณหมอที่รู้จักเขาแนะนำให้ไปที่เนี่ย โรงพยาบาลศูนย์ศรีพัฒน์มั้งที่เชียงใหม่เขาบอกว่าที่นี่ดีก็เลยแบบเออ เดี๋ยวจะลองไปดูไปปรึกษาเรื่องนี้ดูว่าเออแบบมันจะรักษายังไงได้บ้าง หรือว่าจะดูแลตัวเองยังไงดี เพื่อให้มันแบบหายใจได้ดีอ่ะเออพี่ว่าหลายคนน่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะ
แต่เล่าอาการหน่อยอาการที่คุณเป็นจะประมาณไหนที่แบบเอ้ยเป็นอย่างนี้
คืออาการจมูกตันเนี่ยเนี่ยอยู่เฉยๆน้ำมูกจะไหลแล้วคุณมีทิชชู่ป่ะ
มี
อาการก็คือแบบมันเหมือนเขาเรียกอะไรครับจมูกตลอดเวลานะ ถ้าเกิดมีฝุ่นหรือว่าอากาศเย็นอะไรเงี้ยก่อนนอนหรือว่าตอนตื่นนอนก็จะเป็นอะไรเงี้ยนะเขาเรียกว่าอาการจมูกตันมั้งไม่รู้เหมือนกันแบบบางทีตันข้างเดียวบางทีถ้าตันสองข้างก็ต้องอ้าปากหายใจอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ก็ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกใช่ไหมก็จะประมาณว่าเหมือนเวลาที่เราเป็นหวัดอะทุกคนแล้วแบบคัดจมูกอะมีเหมือนมีน้ำมูกมีอะไรแบบฮึดฮัดขนาดว่าเราแบบยังรู้สึกว่าทรมานแต่ว่าพี่ต่อยอะเขาเป็นมาแบบเนี้ยหลายปีแล้วแล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยหาหมอนะเคยไปหามาแล้วที่แบบเป็นศูนย์โดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเออก็เลยแบบเอออยากจะแบบลองมาหาอีกรอบนึงแต่ลองมาทางนี้ดูนะเพราะว่าเมื่อก่อนคือไปหาแถวกรุงเทพอะไรเงี้ยนะอืมก็เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้างมื้อเช้าของลิกนะก็คือหาอะไรกินง่ายๆก่อนฝรั่งที่หั่นมา <laughs> อืมอร่อย
เออเออใช่
เออเกือบไปผิดที่แล้วลุง นี่เราจอดตรงนี้นะทุกคนตึก สวนดอกเนาะ โอเคเราเข้าไปก่อน
อาการพี่ที่ตรวจใช่ไหม หมอเข้าไปหมอตรวจนี่ก่อนเลยเพราะว่าพี่บอกพี่ระคายคอใช่ไหมเขาก็จะ เอาที่แหย่ลิ้นนะแล้วก็ดูคอเราพอหมอบอกคออักเสบนะแล้วก็อ่ะแหย่จมูกข้างหนึ่งสองข้าง จมูกอักเสบทั้งสองข้างนะแล้วก็ ก็เอาเหมือนสำลีแต้มแต้มยาให้มันลดบวมหรือมั้งแกก็เอาแหย่ไปในจมูกแล้วก็รอแป๊บนึงแกชวนคุยถามนู่นนี่นั่น
อืม
ถามว่านอนนอนกี่โมงตื่นกี่โมงประมาณเนี้ยนอน
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไหม
นาดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไหม แล้วเป็นอย่างเงี้ยมานานหรือยังหมอแบบต้องการคำตอบชัดเจนนะสมมุติให้คำตอบที่ว่าประมาณ ก็สักพักแล้วครับหมอบอกเอาป๊อปเท่าไหร่หมอพูด <laughs> พี่ก็บอกเออน่าจะเป็นหลายเป็นปีๆแล้วครับบางทีเป็นเป็นให้หายหมอก็จะถามว่า
อืม
เวลาเขาถามละเอียดมากเลยนะ เขาถามว่าเอ่อมันตันทั้งสองข้างหรือยังไงตันกี่ข้างพี่ก็บอกว่าตันบางทีก็ตันข้างหนึ่ง บางทีก็ตันสองข้างบางทีก็โล่งหรือบางทีถ้าตันสองข้างก็คือหายใจไม่ได้เลยแล้วหมอก็ถามว่าตื่นเช้ามามี
อืม
อาการคอแห้งไหมบอกว่ามีเพราะว่าบางทีจมูกมันตันนะมันเหมือนแบบร่างกายมันจะอ้าปากหายใจแทนอ่ะเออ มันก็เลยทำให้ เอ่อคอแห้งแล้วก็เป็นสาเหตุของมีอาการมีกลิ่นปากเพราะว่าคอแห้งแล้วก็บางทีก็จะมีเสลดในคอตลอดเวลาไม่เคยหายเลยพี่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
มาเป็นปีๆแล้ว แล้วพอมาช่วงนี้เหมือนแบบว่าอากาศมันเย็นน่ะ
อืม
อากาศมันเย็นแล้วมันมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งทำให้แบบ
กระตุ้นอาการใช่ไหม
ใช่แล้วไอ้ที่คออักเสบพี่พี่รู้เลยอาจจะเป็นเพราะแบบพอจมูกตันพี่อาปากหายใจแล้วแบบเออในห้องอาจจะฝุ่นเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่มันเข้าไปใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดการอักเสบได้
อืม
หมอให้งดของมันแล้วก็ของหวานแล้วก็ทำความสะอาดห้องไม่ไม่ให้มีฝุ่นปกติก็พี่ก็เปิด บางทีก็เปิดเครื่องฟอกมันก็มันก็ฟอกเดี๋ยวต้องเอาเครื่องฟอกมาไว้ฝั่งพี่แล้วทั้งนั้นอ่ะ
อืมใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองของเครื่องฟอกดังอันนั้น
แล้วก็ดูดฝุ่นทุกเช้าก็ดีนะคุณเรามีเครื่องดูดฝุ่นอ่ะอาจจะเป็นเพราะขนแมวได้ไหมแบบฝุ่นมันเยอะขนลูกอะไรเงี้ย
อืม เออเป็นไปได้ไหม อันนี้ไม่ได้บอกหมอนะว่าเลี้ยงแมวเดี๋ยวหมอด่ากลัวหมอด่าไงก็เลยแบบเออ
แมวนอนในห้องด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าลิกไม่เป็นไงเพราะว่าแล้วแต่เพราะอาจจะหายใจดีอยู่แล้ว
เออ แต่เมื่อก่อนไม่เป็นนะเมื่อก่อนไม่เป็นเลยมันมาเป็นหนักช่วงเนี้ยหน้าหนาวหมอบอกว่า
ใช่ ช่วงนี้หน้าหนาวมลภาวะเยอะฝุ่น
ใช่หมอหมอบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเพราะว่าอากาศเย็นหมอบอกอากาศเย็นน่ะมีส่วนหมอบอกอย่างนี้เพราะ
อืมอืม งั้นแสดงว่าถ้าคุณต้องถ้าเกิดต้องไปเที่ยวที่มีหิมะแล้วอย่างนี้อาการน่าจะยิ่งกว่านี้เลยเผลอเนี่ย
ใช่หมอหมอจะถามว่า อะไรนะบอกว่าถามว่านอนกี่โมงพี่ก็บอกว่าช่วงนี้นอนสี่ทุ่มแล้วหมอบอกว่าก่อนหน้านั้นล่ะบอกก็มีตีสองก็มีอ๋อใช่ตีสองอากาศเย็นหมอบอกงี้
อืม
แล้วบ้านเราก็อากาศเย็นด้วยไง
อืมอืมหมอรู้ป่าวว่าเรามาจากเชียงราย
เออ ไม่เห็นถาม
อ๋อนี่เรานี่เราจากมาจากเชียงรายจากมามาตรวจที่เชียงใหม่อะทุกคน
นะ อืมพอดี คุณหมอที่คุณลิกเขารู้จักเขาแนะนำมาที่นี่เขาบอก ที่นี่มีแต่รวมแต่อาจารย์หมอ
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไปว่าสิบวันกินยาพ่นยาตามที่หมอให้มาจัดมาให้มาเนี่ยจะเป็นยังไงมันจะโอเคขึ้นไหมนะ
อืม อืม อันนี้เรามาตรวจกันสิ้นเดือนมกราเนาะเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีนึงก็วันที่สิบเอ็ดเลยเนาะสิบเอ็ดกุมภาโอเค
อืม อ่าโอเคเดี๋ยวเดินทางละ
ไปแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตครับเรามาเจอกันอีกรอบนึงนะคะอันนี้ก็ครบสิบวันแล้วนะคะที่พี่ต่อยอะไปรักษาเรื่องการหายใจแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะคุณหมอก็นัดอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราเราจะไป เชียงใหม่กันเหมือนเดิมนะคะก็คือเดี๋ยววันนี้คุณหมอบอกว่าจะมีเอ็กซเรย์ใช่ไหมพี่ต่อย เออเดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงอะพี่ต่อยเล่าอาการก่อนว่าหลังจากที่ไปหาหมอมาแล้วก็กินยาทำตามที่หมอแนะนำมาสิบวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็หลังจากไปหาหมอมาก็ กินยาไปวันสองวันแรกก็อาการก็ดีขึ้นเลยนะวันสองวันก่อนก็ ก็คุณลิกเขาชวนกินขนมไง ขนมกรอบๆอ่ะ เออเป็นมันฝรั่งกรอบทอดกรอบอะไรเงี้ย ก็กินเพลินไปไหนก็กินกันไปคนละกระป๋อง แล้วก็แบบ พอกินเสร็จปุ๊บ ก็ไม่เป็นไรสักพักไอไอแบบไอเหมือนตอนที่ที่เป็นวันนั้นเลยที่เป็นอาการแรกๆอ่ะ เออ แล้วก็ไออยู่ทั้งทั้งวันแล้วก็เมื่อวานก็มีไออีกนิดนึงแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะดีขึ้นแต่รู้สึกยังระคายคออยู่คือเวลาเราหายใจเข้าไปอ่ะ มันเหมือนแบบมันน่าจะอักเสบในคอมั้ง แต่พี่ก็งงว่ากินแค่ขนมเออแต่ว่าหมอก็ห้ามกินแหละแต่
อืม
ไม่รู้วันนี้จะโดนหมอบ่นหรือเปล่านะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะนัดเห็นหมอพูดบอกว่าเดี๋ยวกินยาดูอีกสักอ่าให้ยาไปกินสักสิบวันแล้วเดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่มีใบนัดอะไรให้เลยนะแล้วก็อยู่ๆเมื่อวานก็ ที่ ที่ศูนย์เขาก็โทรมาใช่ไหม โทรมาว่าวันนี้มีนัดคุณหมอ อ่ะ บ่ายโมงแต่ก็ให้ให้มาก่อน มาก่อนสักเที่ยงครึ่งก็ได้เขาบอกมาสักเที่ยงครึ่งเพราะว่า ต้องเอ็กซเรย์เขาน่าจะเอ็กซเรย์ดูปอดดูอะไรอย่างงี้มั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง
อืมแต่การหายใจจมูกดีขึ้นใช่ไหม
แต่ ดีขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดแบบเราไม่ได้พ่นยาหรือกินยา
อืม
ที่หมอให้มาเนี่ยมันจะมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไหมมันจะแบบอาการแบบดีอย่างนี้ไปตลอดไหมอะไรเงี้ย
อร่อยไหม เรามาเจอกันอีกแล้วนะ นี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่คุณหมอนัดพี่ต่อยนะ อยู่ในรถกันเหมือนเดิมเพราะว่าต้องออกแต่เช้านะคะ ดีขึ้นเนาะ
อืม
แต่ฝุ่นกลับมาเยอะอีกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก
เดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมา
ต้องรอดูว่าไอ้ถ้าสมมุติแบบเนี่ยดูครั้งเนี้ยแล้วสมมุติว่าไม่ไม่ต้องกินยาอะไรเงี้ยอาการมันจะเป็นไงมันจะดี เหมือนตอนนี้ไหมหมอบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะล้างไซนัสให้
อืม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไงล้างไซนัส
อืม
อืม จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากล้างหรอกเพราะว่าขนาดวันนั้นหมอทิ่มเข้าไปยังแบบน้ำตาแตกอ่ะ เราต้องเก่งด้วยไม่ให้จามอ่ะแล้วก็แบบ ต้องอดทน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้พี่ต่อยมาเล่าให้กันให้ฟังแล้วกันเนาะถ้าเกิดได้ล้างเนาะว่าความรู้สึกเป็นไง
อืม ไปละ
อ่ะโอเคทุกคนก็หาหมอเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่ต่อยเล่านิดนึงแล้วกันเนาะว่าวันนี้ยังไงบ้างนะคะอ่ะอัปเดตอีกรอบหนึ่งหลังจากหาหมอเมื่อกี้
หมอดีขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวนัดมาอีกเนื้อเดือนพฤษภา ถ้าเกิดอาการ โอเคแล้วก็ไม่ต้องมาก็ได้หมอบอก
อันนี้หมอเป็นช่วงนานหน่อยเนาะเกือบสองเดือนเลยนี่
ใช่
นัดอีกรอบหนึ่ง
คือ วันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ล้างไซนัสนะเพราะว่าหมอบอกว่าอาการดีขึ้น
อ่า
แล้วก็ให้ยามากินแล้วก็พ่น มียาพ่นเพิ่มมาแล้วก็ยาเป็นทาภายในจมูกอะทุกครั้งไม่มียาทาภายในจมูกนะอันนี้เหมือนหมอบอกว่าเอ่อไซนัสมันจะมีมีมีแผลมีเลือดออกข้างใน เหมือนเป็นยาทาให้มันแผลมันหายอะ
อืม แต่ไม่ได้หนักถึงขั้นต้องล้างจมูกใช่ไหม
อืม หมอหมอก็ถามว่าตอนนี้ยังมีอาการอะไรอยู่บ้างพี่ก็บอกว่าก็มีมีคัดจมูกบ้างหมอบอกว่าปกติเพราะว่า
อืม
เพดานจมูกพี่คดเขาบอกอย่างนี้อืม
อืม
แล้วช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะฝุ่นมันก็เยอะมากหมอบอกว่า นู่นแหละต้องรอดูจนแบบ ว่าถ้าไม่มีฝุ่นแบบเนี้ย อาการจะเป็นยังไง
อืม
เลี้ยวขวาไปยัง
น่าจะดีขึ้นหมอบอกงี้เออ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
อืม
นั่นแหละ
โอเคเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ไปกลับ
เดี๋ยวถ้าไม่ดีขึ้นยังไงค่อย มาหาหมออีกทีหมอมีใบนัดด้วยนะ
อืม
เออ แต่หมอบอกว่าถ้าเกิดโอเคแล้วไม่ต้องมาก็ได้ก็รู้สึกว่าเออได้หายใจเหมือนคนปกติมั้งไม่รู้ปกติว่าหายใจกันแบบนี้ไหม
อืม
อืม
โล่งๆไงมั้ง
อืมแต่มันก็จะมีบ้างนะแบบที่จมูกคัดข้างใดข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับพี่มันดีขึ้นขึ้นเยอะอะ
อืม
เออ
นอนก็หายใจสะดวกขึ้นใช่ไหม
อืม
เหมือนพี่ต่อยไม่นอนอ้าปากเอานะเดี๋ยวเนี้ยใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ที่คุณเป็นน่ะคุณชอบนอนอ้าปาก
เหรอ อืมนั่นแหละ ก็คือยาที่หมอให้มากินอ่ะก็กินหมดละเหลือแต่ไอ้ยาพ่นก็ใกล้จะหมด
อืม
เดี๋ยวรอดูว่า ถ้าพ่นยายาพ่นหมด มันจะเป็นยังไงนะ แต่มันก็มีบางวันที่พี่ลืมอ่ะมันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรอ่ะมันก็ปกติดี
อืม
อืมนั่นแหละ
สรุปถือว่าก็เป็นการรักษาที่ตรงจุดเนาะเพราะว่าคุณก็ดีขึ้นเยอะเลย
อืม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ฝุ่นมัน ฝุ่นมันหายไปแล้วด้วยก็ได้มั้ง
ไม่แล้วก่อนหน้าที่มันมีฝุ่นอ่ะคุณยังกินยาฉีดยาอย่างไงอาการมันดีหรือเปล่าล่ะอยากรู้ไง
ก็ดี
อ่าก็แล้วมันก็มาช่วยมันก็ช่วยได้
ก็กินอ่ะก็มันกินยาถ้าไม่มียาแล้วมีฝุ่นอ่ะเออพี่ก็ไม่รู้
อืม ก็ไม่รู้ไม่ได้ลองเนาะเออแล้วก็คุณก็กินตามที่หมอเขาแนะนำเนาะ
เออ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอแบบ ไม่ไม่ไม่มียาเลยสักอย่างแล้วก็ มีฝุ่นมีอะไรเงี้ยเออดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนั่นแหละแต่ตอนนี้คือดีละนะก็มาอัปเดตแค่นี้
อ่า
เดี๋ยวถ้ายังไงมีอัปเดตอย่างอื่นอีกอาจจะ คลิปอื่นนะ
อืมอันนี้ถือว่าเป็นจบจบคลิปนี้แหละการรักษาการจมูกคุณเนาะ
ไอ้คลิป อืมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ก็คือไม่ต้องผ่าตัดเนาะใช้ยาฉีดไปก่อน
เออ
เออ
ยังยังไม่ผ่า
อืม
นั่นแหละ
รอดูไปแล้วถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องที่คุณฉีดจมูกแล้วหมดแล้วแล้วดูทิ้งช่วงไปว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็มาทำเก็บไว้เผื่อว่าใครจะมีอาการแบบพี่ต่อยเนาะคล้ายๆกันเผื่ออยากรู้ว่าแบบเอ้ยเราพี่ต่อยเขารักษาที่ไหนอะไรเงี้ยเผื่ออยากไปลองแบบไปตามดูอะไรเงี้ยก็ได้นะลองดู
อืม แต่อาจจะลำบากสักหน่อยถ้าคนแบบอยู่ไกล
เออ ใช่ใช่อยู่ไกลไปแล้วทุกคนมาประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะช่วงนี้เราก็นอนน้อยนะเพราะเลี้ยงลูก
อืม ตอนสภาพพี่ตอนนี้คือเหมือนคนจะหลับกึ่งหลับกึ่งตื่น
เออมันจะแห้งๆหน่อยนะ โอเคไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อืม